สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพี่ฟายมาแล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็จะมาพามาดูที่เราเขาเรียกอะไรก่อนถ่ายรถรีวิวใช่ไหมทุกครั้งที่เราถ่ายรีวิวก็จะเป็นที่นี่นะผมแต่ตอนนี้ก็คือเราจะทำเป็นเขาเรียกอะไรก่อน
โรงจอดรถค่ะ
โรงจอดรถห้องกระจกตรงนี้นะครับ เวลาลูกค้าเข้ามาดูรถที่ร้านเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ก็คือยังมันโล่งเกินไปหนึ่งมันโล่งเกินไปแล้วทีนี้เวลาลูกค้ามาก็อาจจะร้อนไม่มีที่นั่งไม่มีที่พักเนาะตรงนี้นะผมมาเข้ามาดูเข้ามาดูวันนี้ก็พามาเปิดเลยเนาะหลังจากที่เราไม่ได้อัปเดตอะไรหลายคนก็สงสัยเอ้าพี่ทำไมพี่ถ่ายรูปช่วงนี้ทำไมไม่ใช่ที่ร้านเนาะตอนนี้เราก็กำลังจะทำเนาะตรงนี้ก็จะเป็นที่ หลังจากที่รีวิวเสร็จหรือลูกค้าอะไรเวลามารับรถก็จะมารับตรงนี้เนาะมารับที่นี่นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นออฟฟิศนะครับผมออฟฟิศใช้ทำงานของน้องๆนะครับ ผมนะตัดคลิปตัดอะไรที่ทุกคนเห็นกันนะครับ ผมนะเนี่ย อ๋อก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมนะเนี่ยก็ทุกวันส่วนมากเราก็จะรีวิวที่ตรงนี้กันนะครับ ผมเนี่ยตรงนี้ ก็จะรีวิวตรงนี้เนาะที่ถ่ายคลิปเนาะว่าช่วงนี้ทำไมช่วงอาทิตย์นี้ไม่เห็นพี่ไฟถ่ายคลิปหรือถ่ายอะไรลงเนาะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังทำเนาะทำที่จอดรถแล้วก็เป็นออฟฟิศตรงนี้เนาะครับผมนะก็เลยไม่ได้อัปเดตก็เลยต้องเป็นอัปเดตทั้งหมดแต่ร้านเรามีรถขายตลอดเนาะมีรถขายตลอดนะพามาเดินดูนะครับผมนะนี่อันนี้ก็คือกำลังทำเนาะกำลังทำเริ่มทำได้ประมาณ1อาทิตย์นี่แหละเนาะประมาณ1อาทิตย์นะครับผมเวลาลูกค้าต่อไปนี้มารับรถที่ร้านก็จะมารับที่ตรงนี้เนาะใครจะเข้ามาดูที่ร้านก็เข้ามาดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะนี่อันนี้ อย่าไปถ่ายติดเยอะมากนะเขาไม่เป็นสปอนเซอร์ให้เราเนี่ยเราซื้อเองนะคุณนี่นะ ใครอยากเป็นสปอนเซอร์แล้วก็ทักเข้ามาได้แล้วครับผมนะเนี่ยก็จะเป็นห้องกระจกตรงนี้เนาะหลายคนถามทำไมพี่ช่วงนี้ไม่เห็นพี่รีวิวสตาร์ทให้ดูเลย ไม่เห็นขับขี่ไม่เห็นอะไรนี่ก็คือ ก็พยายามทำอยู่เนาะพยายามทำแต่เราต้องไปทำด้านนอกนะครับผมนะใกล้เขตชุมชนนะครับผมนะตอนนี้ก็จะทำตรงนี้ใหม่แล้วก็อาจจะกลับมารีวิวตรงนี้เนาะวันนี้พามาอัปเดตนะครับผมเพราะว่าหลายคนว่าพี่ทำไมไม่ถ่ายคลิปไม่อะไรเลยนะครับผมนะมันมีแต่ภาพช่วงนี้นะครับผมแล้วก็พยายามแต่ถ้าทำเสร็จก็จะมาทำรีวิวอะไรที่เดิมตรงนี้เนาะเวลาลูกค้ามาที่ร้านก็มารับรถหรือมาดูรถที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากไลค์กด Subscribe ด้วยนะหรือใครที่กดแล้วขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผมนะยังไม่ซื้อรถกับเราไม่เป็นไรนะผมดูคลิปดูอะไรเราไปก่อนก็ได้เนาะเรามีทุกอย่างให้ดูนะครับผมมีคลิปตลกมีอะไรให้อัปเดตตลอดนะผมนะก็กราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆด้วยนะครับ